เงียนเว้ยเงียน เงียนจริงจริง ตายกูตายนะมึงเนี่ย
เดี๋ยวตัดเอา
ครับเพราะผมรายการ รีเวิร์สอะ นี่ตอนนี้อยู่ในช่องอะไรอะ
ครับ
รายการรีเวิร์สมันมีด้วยเหรอวะ
โอเค แม่งไม่มีใครพูดเลยอีกละอีกละโอ้โหออกให้พูดไม่มีใครพูดเลยเกิดละ
โอ้ โห
อยู่ในช่องเนเวอร์ก้าเนี่ยมัน
โอ้โห
โอเค
อยู่ในช่องเนเวอร์ก้า
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะครับผมก็อยู่กับผมเนวก้านะครับวันนี้ผมจะมาสอนการเล่น
ผมเรียกว่า
heavy ใน MvM นะครับผม เฮีย ทีมนี้แม่ง เฮียโคตรปวด เจก็ มีผมเป็น heavy นะครับมีลินเป็น scout มีแฟง เอ้ยมี scout ยี่หกเป็น
แฟงแหละ
engineer นะครับผม
แฟงแหละ
โอเค
แฟงแหละใครไม่รู้จัก
แล้วก็นิกวันนินบีเป็น soldier แล้วก็รีเวิร์ส
เฮ้ยแซนด์วิช
รีเวิร์สเป็น sniper
แซนด์วิช เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็โจรโจรนะครับโจรเป็นหมอ เฮ้ยพอกันพอกันมาขอรีวิว item ดีๆกัน
มาแน่มาพี่
นะ ก็สำหรับ
มาเร็วกดเลย
ก็สำหรับ item นะครับเราก็ต้องมี The Blast Beat นะครับผมก็เป็นปืน heavy นะโอเคแล้วก็ The Sandwich นะครับแล้วก็มีดวิ่งเร็วนะครับเอ้ยไม่ใช่มีด
อย่าไปเชื่อมันท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อมัน
ถุงมือ แล้วก็นะครับโอเค ก็สำหรับข้อดีของปืนนี้ก็คือ
อย่าไปเชื่อมันครับ
มันดีหมดอะแต่แค่
อย่าไปเชื่อมัน
โมโม
หมุนช้าลงนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ช้าลงนะครับส่วนแซนด์วิชก็ดีอะนะ
ใช่ อย่าไปเชื่อมัน
แล้วก็สำหรับมีดวิ่งเร็วนี้เราจะติดคีนะครับผมถ้าเราใช้
อย่าไปเชื่อมันครับ
แล้วก็ความเสียหาย
ชี้ ชี้อะไรไม่มี
มันจะลดลงนะครับโอเค
เฮ้ยกูบอกว่าแซนด์วิชเฮ้ย
มาเอาเลยเริ่มคลายแล้ว
โอเคต่อมานะครับการอัปเกรดก็อัพเลยตามผมนะครับ
จะไปแล้ว
อย่าอย่าไปอัพตามมันครับอย่าไป
อัพเป็นป้องกันระเบิดนะ
เราเหรอพี่ได้ยินป่ะพี่
เชื่อมันในโอกา
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคก็ดูดูด้านบนเอานะดูด้านบนเอา
เย้ได้ยินแล้วเว้ย
ตัวเข้ามาแล้ว
นะครับผมการอัพเนื้อผม
พี่มีกาไป
ก็มีกล่าวไหม
โอเคนะครับสำหรับการอัปเกรดก็อัพต้านทานระเบิดไปสองนะครับผมก็ดูด้านบนเอาว่าต้องอัพอะไรบ้างนะครับ
อย่าไปเชื่อมันนะผู้ชมครับ
แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะ
เฮ้ยไม่เชื่อเรามั่วซั่ว
heavy มันวิ่งช้านะครับผม
พี่พี่อยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็อัพปืนเป็นยิงเร็วนะครับผมแค่นี้พอโอเคเราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมเหมือนคลิปปกติของเราเลยแต่คลิปนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะ
ชิบหายลืมลืมอัพลืมอัพ
แล้วก็อาจจะกวนตีนเยอะไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าทีมผมมันกวนนะครับผมก็มันมาแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมคือไม่ต้องกลัวตายหมอเราโหดมากนะครับ
มาแล้ว มันจะหมดแล้ว
อ้าวเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ผม เนี่ยแป๊บเดียวก็ตายละ
โอ้ยผมชอบติดกดวีว่ะเป็นไรวะวันนี้
นะครับผม
เดววันไหนมาข้างบนเดวันไหน
โอ้เงาอ่ะ
ผมว่าอย่าเกินอย่าขอเกินสองร้อย
เฮ้ยทันทีกู โอ้
โอ้โหไปไปชุบดิไปชุบดิไปชุบไปชุบ
เฮ้ย
โอเคก็
ไอ้เหี้ย
ผมเงาแล้วอ่ะ
สำหรับหน้าที่ของ heavy นะครับเราก็ยิงไปเรื่อยๆเนี่ยแหละยิงไปเรื่อยๆเลยอ่ะป้องกันให้แบบไงอ่ะป้องกันทีมนะครับผม
เฮ้ยพี่ด้วย ลืมบอกว่านะตา
ก็เราเป็นตัวแท้งนะสำหรับ
พี่ผมแล้วอ่ะ
heavy เนี่ยเราต้องแท้งให้เพื่อนเลย
อ้าวเฮียชิบหายกูเปิดกดได้ตัวเอง
นะครับผม โอเคเราก็ยิงไปนะครับผมเมื่อเราเจอ soldier ยักษ์เนี่ยง่ายๆนะครับผมทีมผมโหดมาก โอเคต่อมานะครับการอัพก็อัพตามผมเลยนะครับผมก็รอบนี้ก็จะมี
ครับผม
pyro นะครับเราก็อัพป้องกันไฟ
ไฮไฮโลเนี่ยมันคือไฮโลใช่ไหมครับ
พี่พี่นี่ทำอะไรอ่ะพี่นี่ทำอะไรเมื่อกี้
โอ้โห
แล้วก็เอาต้านทานระเบิดนะครับผม
เฮ้ยระวังตำรวจจับเลยเฮ้ย ไฮโลอ่ะ
อ่าอัพต้านทานระเบิดให้เต็มเลยแค่นี้พอนะครับแล้วเราก็เอาไปอัพปืนเลยนะครับผมเพิ่มความเร็วในการยิงนะแล้วก็
ไม่เอาวิ่งเร็ววะ
อัพ อัพวิ่งเร็วก็ได้อะนะพอดีเลยนะครับผม
ตามใจรีเวิร์สเขาหน่อย
พอดีเลย โอโอเคก็มาต่อนะครับผมแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ
ยืน
อี
แบบเหมือน
นิ่งๆ
พีนี้
เดิม
นะ
อี
ไม่
ยืนนิ่งๆแล้วก็เราก็กดไป
พีนี้อาจจะแปลกไปหน่อยนะคือทีมผมกวนไปหน่อยนะครับผมโอเคนะครับ
ไม่มีใครยิงผม
ดองครับบนดองครับ
สำหรับถุงมือเนี่ยเราก็ใช้วิ่งไปด้วยนะก็เวลาเราใช้มันจะทำให้เราติดมินิคีก็ระวังด้วยนะครับผมแล้วก็
บนแทบดองกันเลยนะ
มันดีอ่ะมันทำให้เราวิ่งเร็วนะครับผมโอเค
สองถุงเนี่ย
โอเคนะครับก็ถ้าแบบ จริงๆนะ heavy ต้องอยู่ใกล้ dispenser เลยนะพอลูกกระสุนแม่งหมดเร็วชิบหายนะครับเพราะว่าเรากดค้างไว้เลย
อีเป็นเซอร์อยู่นี่ครับ
นะครับเฮ้ย
เนี่ยดิเซอร์
อีเป็นเซอร์อยู่
เอาแซนด์วิชให้เพื่อน
อยู่เนี่ย
ที่โวย
กินด้วย
อ๋อพี่ผม
นะครับผมโอเค
พี่ผมกดแล้วอะพี่
โอเค
ระวัง
ไฮโลมาเออเช็ดหมดซะก่อน
ไพโลยักษ์มานะครับผมเราอย่าไปกลัวนะครับเพราะว่าทีมเราคุณภาพมากนะครับผมเป็นงานนะทีมนะ
กูว่ากลัวแล้วคุณภาพ
คุณภาพ
คุณภาพในเรื่องของใบใบยานะฮะ
ก็ข้อดีของ heavy เนี่ย
คุณภาพแบบไม่ไม่ต้องพิเศษนะครับ
คือมันดีมากนะมันมันถึกอะนะมันถึกแล้วก็ช่วยทีมได้ดีนะครับผม
บอกแล้วสไน
แต้มแต้มเราได้เยอะมากนะครับถ้าเราเล่น heavy นะ
สไนเป็นตัวสำคัญเลยรู้ไหม
แนะแนะนำไม่ควรมีนะครับ
<laughs> มาอัพนะครับเป็น wave ที่สามละใช่ป่ะนะ โอเคเราก็อัพเหมือนเดิมเลยอัพกันระเบิดนะครับเต็มแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เฮฟวี่ต้องอยู่กับคู่คู่คู่ใจกับหมอนะฮะ
เดี๋ยวผมขออัพใหม่ก่อนนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเน็ตหลุดเว้ยแล้วมันก็มานะครับผมจำไม่ได้นะว่าผมอัพอะไรไปบ้าง
อย่าไปเชื่อมัน
มีเว้ยด้วยเฮ้ย
จำไม่ได้ด้วยดิ
เอา
ประมาณนี้มั้งน่าจะประมาณนี้นะครับผมก็มา
พี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหา
อัพเพิ่ม โอเค
ขอเวลาสักพักเดี๋ยวผมกำลังจะไปหา
ก็ให้เราอัพเออ การแรงระเบิด
ใครตายวะ
ไม่ต้องละเราอัพเพิ่มความต้านทานกระสุนนะครับผมไป หนึ่งเค
เฮฟวี่ต้องอึดเอาไว้นะฮะ
แล้วก็เอาความเร็วในการยิง
มีโซเยอร์มีโซเยอร์
นะครับแล้วก็ทำให้กระเด็นด้วยความโกรธอ่ะแค่นี้
ไอบางคนยังไม่รู้ไอความปรากฏคือจริงๆแล้วเวลาเรายิงแล้วมันหุ่นยนต์จะกระเด็นกับหลัง
มันจะติด
<laughs>
knockback ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมกระเด็นเลยปิวเลยนะครับ
เสริม โอเคนะครับก็มาต่อเลยนะครับ พูด
ผมว่า
<laughs>
แทนเลย
ไม่ต้องเป็นคนเล่นเล่าเล่นแบบผมไหมเนี่ย
โอเคมาลุยนะครับผมก็ยิงเหมือนเดิมนะเรื่อยๆนะครับเหนื่อยเราก็ค่อยพักนะครับผม
เหนื่อยเราค่อยพักเดี๋ยว
เหนื่อยเราก็ค่อยพัก
เดี๋ยวผมไปลาดมาเด้อลาดมา
ค่อยพัก
โอเคนะครับผมก็โซเจอร์ยักษ์มาแล้วนะเราก็ยิงไปนะครับผม
ไป
เลือด
เหมือนเดิมง่ายๆเนี่ยคือเรามินิคีมีมินิคีของโซเจอร์อยู่มันเป็นอะไรที่โกงมากนะครับผมบอกเลย
เลือดสามร้อย
แล้วก็หมอหมอก็กดคีย์ให้ด้วยนะครับ
sniper ด้วยเยอะ
อืมมัน perfect มากนะครับทีมนี้สุดยอดโอเคก็มาต่อนะครับผมก็มายิงเลยนะครับผมเหมือนเดิมเลย คือเรื่อยๆเลยอ่ะเนี่ย แป๊บเดียวก็ตายแล้ว
เฮ้ย
นี่กี่
นะครับ
สวย
ตังค์
เรามีมินิคีอยู่นะ
เรามีพี่นิกอยู่นะ
ครับผมนิกวันดี
เรามีพี่นิกอยู่นะก็โจรสายมึน
มีสไนด้วยสไนสไนโหด
เคก็ยิงเหมือนเดิมนะครับเรื่อยๆเลยนะคือมันชิลมากนะครับการเล่น heavy เนี่ยแต่ต้องมีหมอโหดพอสมควรนะครับผม
นี่มีหมอเมาอย่างผมเนี่ยไง
ผมมีคำถามครับ
เก็บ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 
ใครก็ชนะ
โอเคนะครับต่อมา wave ที่สี่นะเราก็
พี่พี่เอา teleport พี่ไปเผาทิ้งเลยนะ
อัพเลยนะครับผมอัพกันกันไฟนะครับผมรอบนี้กันไฟกับกันกระสุนนะครับผม
รู้สึกใช้ไม่ได้
ด่านนี้ดีนะไม่มีแทง
<laughs> โอเคอัพประมาณนี้เลยนะครับผม
ด่านนี้ถ้าถ้าไม่มีหมอเองผมก็แพ้ทั้งทีมครับ
คีคีเราไม่ต้องนะครับผมคีเนี่ย
อย่าอย่าไปเชื่อมันไอโจรมันขี้โม้
อัพแค่นี้พอ นะ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อขี้โม้
นะครับ
ไอโจรขี้โม้
ทุกคนทุกคนสำคัญหมด
ก็ยิงเหมือนเดิมเลยนะชิวๆไปนะครับผม
เอาไปเลย
อ้าวเชฟ
ซึ่งหมอเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม
หมอ
แล้วก็อย่าลืมนะช่วยเพื่อนด้วยนะครับผมเพราะว่าเรายิงอย่างเดียวไม่ได้ยิงด้านล่างอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมช่วยช่วยยิงเออข้างบนด้วยนะครับผม
โอ้ ไม่ตายว่ะ teleport นี้ผมไม่ตายว่ะครับ พี่แฟรงค์ teleport นี้
โอเคต่อมา
ไอพี่ยิง
heavy มานะครับผมเราก็ยิงเลยนะครับเป็น heavy ยักษ์เลยบอกเลยนะนะครับ
ไอไอสนายยิงหัว
อันนี้ต้อง
ไอสนายยิงหมอก่อน
แป๊บเดียวก็ตายเราอย่าไปกลัวนะครับผม
จัดการหมอก่อนครับพี่โซเจอร์เราแค่ตามไปจัดการหมอก่อน
easy มาก
เราผมอยู่ให้กับแฟรงค์
ยิงหมอก่อนนะยิงหมอก่อนนะครับผมโอเคหมอตายแล้วเราก็ยิงเลย
เรียบร้อยละ
easy มาก แป๊บเดียวตายนะครับผมโอเคเมื่อสองตัวนี้มานะครับผมเราก็
มาแล้ว
แนะนำให้ยิง Soldier ก่อนนะแล้วแล้วเราค่อยยิง
มา
heavy นะครับผมโอเค
เฮ้ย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 มึงมาบึ้มมั่มอะไรกันตรงนี้เนี่ย
โอเคหมดหมดละนะเหลือแต่ลูกเหลือแต่ลูกน้องมันนะครับผม
อ้าวอ้าว
ใครเอาเปลือกกล้วยมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย พี่แฟรงค์เอา
แค่
teleport มาวางไว้ตรงนั้นเด็ก
ใครใครวางใคร
แค่ teleport ระวังมันต้องเปิดก
teleport
วางใครวางเปลือก
ล้วย
แล้วเก็บ teleport มาปุ๊บ
กล้วย เฮ้ย
มีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อย
ขึ้นเปลือกกล้วยตาย
เปลือกกล้วยมันเอามาจากไหนวะ
กล้าผม
โอ้โหย
มีตั้งนาน
พี่เมื่อกี้สะใจว่ะ
โอเคนะครับก็มา
พี่ฉากเมื่อกี้ทำปลาเผาดำให้ได้พี่ตกลงไปอะ
อัพเลยนะครับผมโอเคก็อันนี้ไม่จำเป็นละอ่ะอัพแค่อันนี้พอละที่หลังก็ไม่ต้องอัพละเรามาอัพปืนอย่างเดียวละนะครับผมมาเพิ่มความเร็วในการยิงนะครับผมแล้ว
โอเคอย่าขึ้นอย่าขึ้น ซ้ำไปดีกว่า
มีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อย
ก็ แล้วก็เพิ่มความกระจายกระสุนเลยนะครับความเฮ้ยเพิ่มความ จุกระสุนนะครับผมโอเคอัพไปเลยนะ แล้วก็อยากอัพอะไรก็อัพละนะเพราะว่าจะจบละนะอยากอัพอะไรก็อัพเลยนะครับรอบนี้ โอเคก็เปลี่ยนตัวเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางนะครับผม
ดิ นดินหลุด
นี่
โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับผมทำเรื่อยๆน่ะคือ ยังไงอ่ะ เธอก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะนะครับผม
มีดาราดังมาเล่นด้วยเลดโรบอกเขารู้จักครับเขามาเล่นด้วย
นี่เลนโรบอท
รู้ไหมผมเป็นใครผมเป็นสโนว์
โอเค
รอเล่น
โอ้
เราก็ขึ้นมาบนนี้อ้าวขึ้นมาทำไมวะล่วงเลยโอ้
ผมก็ไม่เชื่อ
ยิงเหมือนเดิมครับผม แล้วเดี๋ยวก็ตายละนะ โอเคแป๊บเดียวก็ตายละ
อ๋อเช็ดเพนแป๊บ
จะตายแล้วจะตายแล้วยิงหน่อยยิงหน่อย โอเคแตกละนะน่าจะแตกละ อีกนิดเดียวเอง
เลือดห้าร้อยแล้ว
อืมกดคีย์ให้สเกลเดฟโรบอท
โอเคแตกละนะครับผม โอเคก็
ผมอุตส่าห์กำลัง
ตรงนี้พวก
มิสเตอร์
จะบอมมัน
ไก่ครับ
เดโมมาแล้วนะครับผมแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ เนี่ยก็ยิงไปเรื่อยๆแหละนะผมไม่รู้จะพูดอะไรนะผมมันง่ายๆอ่ะนะครับผม
easy ใช่ไหมฮะ
easy easy นะ
อ่า engineer ลุย
โอเคก็ยิงเรื่อยๆนะอืมยิงไปเรื่อยๆอ่ะเราชิลมากนะครับผม
ตอนพี่ผมกับพี่ engineer มา
คือตามจริงเนี่ยเราต้องแทงนะไม่ใช่ให้เพื่อนมาแทงนั่นน่ะโอเคแต่เราแทงนะ
engineer ลุย engineer ลุย
<laughs> ขอโทษผมไม่ได้แทงเลยนะ
ก็ผิดเปล่า
ที่หมาย
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ไม่ไม่ผมตั้งใจกดนี่แหละแต่ไม่รู้ว่า
โอ้ย sentry กู
heavy มา โอเค โอเคนะ
จออัพตามเนวาก้าเลยนะครับ
โลเดี๋ยวโอเคก็มาอัพแล้วผมโอเคก็เป็น wave ที่หกจะจบละนะ รอบนี้จบก็
เอาตามดันคี
ก็คือไงอ่ะคือเราอัพอะไรก็อัพไปเลยนะครับรอบนี้เพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายเราใช้เงินให้หมดเลยนะครับผม
ไอ้กันคีกันคีกันคีอย่าลืม
โอเค อัพไปอัพไป
แต่ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น
นะครับผม อ่ะอัพไปเรื่อยๆนะครับอยากอัพอะไรก็อัพนะครับอ่า คือแล้วก็อีกอย่างนะลืมบอกเลยอันนี้คือลืมบอกเลยเวลายิงอ่ะให้เรากดนั่งด้วยนะครับคือเวลาศัตรูโจมตีมาเนี่ยเราจะไม่ค่อยกระเด็นนะครับถ้าเรานั่ง
เอ้า
อันนี้สาระนะครับสาระเน้นๆเลยโอเค
แทงหน่อย
มาละนะครับ heavy heavy ยักษ์มาแล้วก็เดินไปเลยอย่าไปกลัวนะครับ
ขอแทงหน่อย เอา
อ่ะต่อต่อไว้แล้วต่อไว้แล้ว
ผม อ้าว
เอาผมเผลอเดินเข้าไปใกล้อีกแล้วมันเป็นอะไรวะวันนี้
หมอหมอเป็นไรเนี่ยหมอ
โอ้โห
โอเคเราก็ยิงไปนะครับยิงหมอก่อนนะคือเราบูเลยเนี่ยเนี่ยฆ่าหมอให้หมด
โอ้เชิด
ยิงเลยนะครับก็ถ้าฆ่าตัวนี้ก็จบอ่ะจบละ
จบ
วิน
เย้
ทำไมมัน easy จังวะ
เย้ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใครใช้ได้ผลก็มาบอกผมด้วยนะครับผมก็
ส่วนใครที่ไม่ได้มันก็บอกครับ
คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็มาบอกกันด้วยนะมาบอกกันด้วยโอเค
เออ ใครใครไม่ได้ก็อย่าบอกนะ
ก็คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะชอบมากๆอย่าลืมกด sub ส่วนแคร์ก็ทำทุกอย่าง
อย่าไปไลค์มันนะมาไลค์ช่องผมเนี่ย
เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากช่องนี้กับช่องแฟงด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิป
กดซับผมด้วย
อะไรแฟงใครรู้จักแต่สเกลยี่หก
นะ เออนั่นแหละนะโอเค
อะไร ผมวัน เอ็น บี อ่ะ
แล้วก็สำหรับการ donate นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่
เงียนจุง
donate ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมาก
ครับอย่าลืมกดซับกันด้วยนะครับ
บายอี
เลือกกดซับนะครับ